รุ่นนี้มีพร้อมส่งแล้วนะคะ ลูกค้าผมสวยมากค่ะ เป็นทอทั้งศีรษะแบบนี้นะคะ ลูกค้าซึ่งสามารถแสกได้ทั้งหัวเลย สีนี้นะคะ ลูกค้าตอนนี้เรามีพร้อมส่งหลายสีนะ แต่ว่าสีที่เรารีวิวนี้จะเป็นสีน้ำตาลช็อกโกแลตนะถ้าใครว่าพี่คะเอาดำได้ไหมได้ค่ะ คือสามารถแจ้งได้เลยเนาะตัวนี้น้ำตาลช็อกโกแลตแบบนี้ค่ะ สวยมากทอทั้งศีรษะเนี่ยคือนะคะจะเป็นการทอหมดทั้งหัวเลยนะคะ สามารถแสกได้ทั้งหัวนะแล้วก็นะคะลูกค้าตัวนี้ด้านหน้าค่ะ ใครบอกว่าอยากได้ไรผมเยอะๆค่ะได้ไหมได้นะคะ ลูกค้าขอแค่แจ้งมาเห็นไหมนะคะลูกค้าจะมัดจะถักเปียอะไรได้หมดนะคะ ลูกค้าแล้วก็ดูมันจะมีไรผมแบบนี้เนาะชอบไรผมเยอะไรผมน้อยอะไรเงี้ยแจ้งได้หรือว่าใครบอกว่าใส่แบบนี้เบื่อค่ะ ต้องการที่จะเอาไปตัดเป็นหน้าม้าแบบนี้ได้ไหมได้นะ คือสามารถทำได้ทุกทรงนะคะ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยโคนมันก็จะยกแบบนี้ ถ้าสมมุติใครบอกว่าปัดซ้ายปัดขวาได้ คือมันทำได้ทุกทรงนะคะ ลูกค้าเอาจริงๆนะ คือสามารถแสกได้ทั้งหัวเดี๋ยวเราจะให้ดูแสกด้านหลังแต่ว่านี่ปัดข้างมาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะเห็นไหมลูกค้าจะทำให้มันเป็นแสกเลยก็ได้ หรือว่าจะอะไรยังไงก็ได้แล้วแต่นะคะ ลูกค้าคือทำได้หมดอะนะคะ แล้วก็ดูความสวยงามของผมค่ะ ตัวนี้เนี่ยจริงๆยาวสุดอยู่ที่ 26 นิ้วสไลด์นะคะ ลูกค้าแต่ว่าตามแบบนี้เนี่ยคือนะคะจะอยู่ประมาณ 24 ค่ะนะคะนี่คือตัดความยาวเล็กน้อยแล้ว แต่ถ้าสมมุติว่าบอกว่าเอาสั้นกว่านี้ได้ไหมได้ค่ะ จริงๆสั้นสุดเนี่ยอยู่ที่นะคะลูกค้าคือลูกค้าขีดมาได้เลยค่ะว่าอยากได้ประมาณไหนนะอันนี้คือ 24 นะคะกำลังสวยเลยค่ะ แล้วดูผมคือแบบพริ้วสวยมากลูกค้าแสกนะคะ ลูกค้านี่เลยค่ะ จะเห็นว่า อันนี้คือเวลาเราแสกนะ ก็คือมันแสกได้แบบนี้เลย ลูกค้าจะพี่คะหนูเอาแบบแสกได้ทั้งหัวเลยนะคะ ก็ต้องเป็นรุ่นนี้แล้วเห็นไหมนะคะ สีสวยมาก สีนี้เนี่ยใส่ทำงานได้นะคะ ลูกค้าเพราะว่าสีจริงเนี่ยมันไม่ได้น้ำตาลมากอะไรขนาดนั้นนะ แต่บอกเลยว่าสีสวยค่ะเห็น ผมสวยมากค่ะนะคะ ลูกค้าดูความพริ้วนะ ใครสนใจรับรุ่นนี้นะคะ ลูกค้าปกติ 5,990 บาทนะตอนนี้จัดโปรโมชั่นค่ะ เหลือเพียงแค่ 4,990 บาท เป็นทอทั้งศีรษะแบบนี้